สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ How to แยก โดยกรุงเทพมหานคร สสส และกระผมก้องกรีนกรีน Ladies and gentlemen welcome ภาษาอังกฤษไม่ต้อง จะรับอาสาพาทุกท่านไปถึงจุดหมายปลายทาง สู่ความเป็น BKK Zero Waste และเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้คือ How to แยกขยะในสำนักงาน ขอทุกท่านตรวจสอบสัมภาระในถังใต้โต๊ะทำงาน เพราะหลังจากนี้ออฟฟิศของคุณจะช่วยกรุงเทพให้จัดการขยะได้อย่างเป็นระบบ ดีต่อโลก ดีต่อตัวเราเองมากขึ้น ตามมาเลยครับ นี่คือตัวอย่างไอเดียถังขยะ มองผ่านๆอาจรู้สึกเหมือนสีสัญญาณไฟจราจร แดง เขียว เหลือง เขียว เหลือง แดง เหลือง แดง เขียว แต่นี่คือไอเดียการสื่อสารด้วยสี เพื่อให้แยกแยะประเภทได้ง่าย และใส่ข้อมูลได้ชัดเจน สำนักงานของคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสม หากสังเกตตามสีของที่นี่จะแบ่งได้เป็น 4 ประเภท 10 ชนิด ประเภทที่ 1 อย่างสีเหลือง
Yellow
หมายถึงขยะประเภทไหน
รีไซเคิล
ขยะประเภทนี้หากแยกดีๆ จะส่งไปรีไซเคิลได้ และยังขายได้รายได้เล็กๆ น้อยๆ กลับมาอีกด้วย
แยกขยะยิ่งละเอียดยิ่งขายได้ราคาดีนะจ๊ะ
ชนิดแรกน่าจะมีจำนวนมากสำหรับสำนักงานได้แก่ กระดาษ ซึ่งเป็นวัสดุรีไซเคิลได้ ควรแยกกระดาษเอกสารขาวดำ กระดาษสีต่างๆ กระดาษกล่องลัง หนังสือพิมพ์ออกจากกัน เพราะราคาต่างกัน และการรีไซเคิลก็แยกจากกันอ้ออย่าลืมใช้กระดาษ reuse ให้ครบทั้งสองหน้าก่อนทิ้ง เพื่อลดการใช้ทรัพยากรนะครับ
เพราะกระดาษสองหน้ายังมีค่ากว่าคนสองใจ
ขยะรีไซเคิลประเภทถัดมาคือ พลาสติก ขวด PET หรือขวดพลาสติกใสและฝาขวด ขวดพลาสติกขุ่น แก้วกาแฟและฝา กล่องใส่อาหาร เป็นต้น
คำเตือนควรเทน้ำหรือเศษอาหารออกก่อนและทำความสะอาดเบื้องต้นอย่างเช่นเช็ดหรือล้างก่อนทิ้งลงในถังรีไซเคิลนะจ๊ะ
ถ้าไม่ล้างขยะอื่นๆก็เละรีไซเคิลไม่ได้
วัสดุรีไซเคิลอื่นๆ เช่น ขวดแก้ว โลหะ ได้แก่ เหล็ก กระป๋องอลูมิเนียม พลาสติกยืด เช่นถุงหูหิ้ว ฟิล์มหุ้มแพ็คสินค้า ซองพัสดุ พลาสติกกันกระแทก อะไรที่ยืดได้แบบนี้ ทำให้สะอาดและแห้ง ส่งไปรีไซเคิลได้ ลงถังนี้นะจ๊ะ กล่อง UHT ตัดล้างทำความสะอาด พับกล่องให้เล็ก ลงถังนี้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกแยกละเอียดขนาดนี้ แค่เอาขยะรีไซเคิลประเภท พลาสติก แก้ว โลหะ กระดาษต่างๆที่ไม่เปรอะเปื้อน รวมกันในถังเดียว แล้วให้พี่รถขยะนำไปแยกต่อได้ง่าย ก็โอเคแล้ว 2. ประเภทต่อมาคือ ขยะอินทรีย์ AKA Organic Waste หรือขยะเศษอาหาร เป็นถังขยะที่หลายสำนักงานอาจจะยังไม่มี แต่สำคัญมากๆ เพราะทำให้จัดการขยะได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่แยกขยะเศษอาหาร จะทำให้ขยะอื่นๆ เปรอะเปื้อน จนจัดการยาก ถังขยะมีกลิ่นเหม็น พาให้ขยะทุกอย่างไปจบที่หลุมฝังกลบ และขยะอินทรีย์ยังทำให้เกิดก๊าซมีเทน ที่ทำให้โลกร้อนอีกด้วย วิธีการทิ้งจัดให้ถังขยะมีส่วนกรองเศษอาหารแยกออกจากของเหลว เพื่อลดน้ำหนักของขยะ แล้วจึงนำขยะเศษอาหารของท่านไปหมักปุ๋ยตามวิธีที่ท่านสะดวก จะแบบธรรมชาติ หรือแบบอัตโนมัติ หรือสามารถติดต่อไปเป็นอาหารสัตว์ ให้ฟาร์มเกษตรกรใกล้เคียงที่มารับถึงที่ หรือง่ายที่สุดแยกใส่ถุงสีเขียว หรือถุงที่มองเห็นเศษอาหารด้านใน ทางพนักงานรถขยะสุดหล่อจะดำเนินการเก็บใส่ถังแยก เพื่อนำไปจัดการให้ถูกต้อง
ตามนโยบายไม่เทรวมไงจ๊ะ
3. ขยะอันตราย ในสำนักงานของท่านอาจมีขยะอันตรายหลายชนิด เช่นถ่านไฟฉาย หมึกพิมพ์ หลอดไฟ ควรใส่กล่องให้มิดชิดก่อนทิ้ง กระป๋องสี สารเคมี ยา หรือเครื่องสำอางหมดอายุ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ ควรแยกทิ้งลงถังสีส้ม หรือเขียนป้ายติดที่หน้าถุงว่าขยะอันตราย ให้พนักงานจัดเก็บขยะของกทมนำไปจัดการต่อ ทั้งนี้ท่านอาจจะแยกประเภทเพิ่มเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-waste เช่น โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเก่า power bank สายชาร์จ หูฟัง และขยะติดเชื้อสำหรับใส่หน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ในห้องพยาบาล หรือในห้องน้ำที่มีฝาปิดมิดชิด และควรใช้ถุงสีแดงเพื่อความชัดเจน ก็จะยิ่ง
Very good.
และประเภทสุดท้ายก็คือขยะทั่วไป หรือขยะที่เปรอะเปื้อนเศษอาหาร เช่น ถุงแกง กล่องอาหารที่ไม่ได้ล้าง ซองขนม กระดาษทิชชู่ ให้แยกทิ้งลงในถังนี้เพื่อนำไปเผาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือนำไปฝังกลบ สรุปการแยกขยะในสำนักงานเพียงแค่ 4 ประเภท 1. ขยะรีไซเคิล 2. ขยะอินทรีย์ 3. ขยะทั่วไป และ 4. กลุ่มขยะอันตราย อิเล็กทรอนิกส์ ขยะติดเชื้อ
สี่ประเภทแค่นี้ถ้าแยกได้ก็สุดยอด
และขณะนี้พวกเราได้พาทุกท่านมาถึงจุดหมายปลายทางของ How to แยก ตอน How to แยกขยะในสำนักงานเรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกท่านที่ร่วมเดินทางรับชมคลิป จะนำไปปรับใช้ในองค์กรของท่าน เพื่อก้าวสู่การเป็น Zero Waste Office ไปด้วยกัน หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากติดตาม How to แยกในสถานที่อื่น ๆ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร หรือช่องทางของก้องกินกรีน ทั้ง YouTube และ Facebook มาร่วมกันทำให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นมิตรต่อโลกปลอดภัยต่อเรากันนะครับ บ๊ายบาย